อย่าลืมไปติดตาม Facebook แม่ค่อยเด้อเด้อ ถ้าเกิดฮอตฮอตห้าร้อย subscribe ใน YouTube มันอาจจะทำ Q&A อย่าลืมติดแท็กแท็ก Q&A ด้วยนะครับ ขอบคุณอ่าไว้เจอกันใหม่เด้อสาวเราอยู่ในฝรั่งเศสจะมาทุกจะมาทุกมื้อเด้อคลิปวิดีโออาจจะบ่แน่เพราะว่าอาจจะบ่มีเวลา <laughs> โอเค ไว้เจอกันเด้อ
สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวลาวอยู่ในฝรั่งเศสเด้อ ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่ง Subscribe ต้นตะไคร้ใบมะกรูดให้สาวลาวอยู่ในฝรั่งเศสเด้อวันนี้มาหับลูกชาย ลูกชายมาอยู่โรงเรียนกินนอน มาส่งวันจันทร์แล้ววันศุกร์ทุกวันศุกร์ก็มาหับลูกชาย ลูกชายก็ขึ้นรถแล้วบัดนี้นะที่ไปสัมภาษณ์นักเรียนฝรั่งเศสก่อนเด้อบัดนี้เด้อ สัมภาษณ์นักเรียนฝรั่งเศสก่อนเสร็จแล้วบัดนี้ สบายดีลูก
ไหวดี
โดยเป็นไงลูกไปโรงเรียนอาทิตย์หนึ่งเป็นอย่างไรอ้าย
อาทิตย์หนึ่งกะบ่ค่อยชิน เพราะว่ามีหมู่อยู่ห้องแค่คนเดียวเด้แต่พอสองอาทิตย์ผ่านมาก็มีหมู่อีกคนหนึ่งมาเด้
อืม โดย
ก็เป็นหมู่สนิทนี่แหละ
โอ้อ้ายได้หมู่สนิทแล้ววะลูก
บ่ได้โดดแล้ว
อืม
น่าจะตอนตอนเริ่ม น่าจะอาทิตย์แรกเลยแหละ
อืมโอ้หมู่อ้ายชื่อหยังลูก
เอ่ออีรัน
โอ้อีหลานวะลูก
อือฮึแล้วมีหมู่อีกคนหนึ่งที่อยู่อ่าเอ่อชั้นบ่บ่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะแต่ว่าอยู่ชั้นคล้ายๆกันก็คือชั้นเกม
อืม
B
โอ
เขาอยู่ชั้นเกม
้
R
อืม
บ่ผู้ชายฮือ
อืม
ซามูเอล
ซัมแวน
ซามูเอล
โอ้ยแม่แม่ออกเสียงบ่ถูกซัมแวน
ซัมซัมเอล
ซัมแวนโอ้ยคือออกเสียงยากแท้ลูก
ซามูเอลก็ได้
ลุยสิชองตี้เนาะ
ก็แน่นอน
อ๋อสิชองตี้เนาะลูกเนาะ เป็น
ส่วนหมู่ส่วนหมู่อีกคนหนึ่งก็มักทะเลาะกันบ่อย เพราะว่ามักเล่นเกมมักมักเล่นอิหยังตอนค่ำๆเดะ
มา วะ
ก็แบบมันมันอันนั้นเดะเราเล่นกันทุกทุกมื้อเดะ
อืม
บางเทื่อก็ทะเลาะกันเพราะว่าอันนั้นน่ะเราเราเล่นกับเขาเจ้าแล้วล่ะแล้วเราอยากแล้วล่ะอันนั้นหั้นน่ะพอเราอยากอยากนอนหั้นน่ะเขาเจ้าก็แบบ อืมแต่เช่หยังแบบนี้เลยเราก็บอกว่าเราก็เล่นแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็บ่ได้ทะเลาะอิหยังหลายก็ก็นอนหลับไป
อืม
เพราะว่าอาจารย์มามาว่าว่าดึกป่านนี้คงไปหยังบ่นอน
โอ้ มีคนมามาให้มาคุมอยู่บ่ลูกในการหลับนอน
ก็บ่ ก็เวลาเราบ่ได้รับอิหยังนะเขาเจ้าก็มาบอกให้รับ ถ้าเกิดพวกเราบ่คิดก็เล่นต่อ
อืม
จากนั้นก็ ก็บ่ได้พอเขาเจ้าเริ่มมาสามเทื่อก็หยุดเล่น แล้วก็ไปนอน
อืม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 ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้คุมหั่นลูก
ผู้ชายกับผู้หญิง แต่ว่าผู้ชายจะเป็นส่วนใหญ่
ทางผู้หญิง ผู้ชายเพิ่นสิมาดูแลแม่นบ่ผู้ดูแลอันนั้นทางโรงเรียนหั่นน่ะลูก ในการนอนแม่นผู้ชายแม่นบ่ลูก
อ๋อกะกะเขาเจ้าก็เฮ็ดอันเดียวกันนั่นแหละ
อืม
ก็เบิ่งอิหยังได้เวลาเราบ่มีหยังเรียนหั้นนะเราบ่รู้จะเว้าอิหยังเขาเจ้าก็มาถามว่าตากุกอุปะ ถ้าเกิดเราบอกว่าเราบอกว่าบ่นะเขาเจ้าก็พาเราไปเอ่อห้องห้องที่เวลาเราแบบบ่ได้เรียนหั้นนะ
โอ้ อืมอืมอืม
ส่วน ส่วนเอ่อตอนนอนอิหยังก็โอเคก็บ่ได้เสียหยังหลาย
แม่นบ่ลูก
บ่
อ๋อ
ก็นอนหลับปกติ
ในห้องมีหมู่จักคนลูกในห้องนอนหั่น
มีมีแค่สองคน
เอ้า อันแม่เบิ่งมื้อนั้นคือมีสาม
สามอิหยังรวม
คนอยู่ใน
บ่บ่รวมรวมเราเป็นสาม
อ๋อ
รวมเราเป็นสามแหม
นะก็หมู่หมู่ก็ดีนำอ้ายอยู่บ่อยู่ในห้องห้องนอนหั่นลูก
ก็ดี ก็หยอกๆกันเล่นก็บ่ได้หยอกแรงอิหยังหลาย
อืม อืมอืมอืม
ตีกันอยู่บ่อยู่โรงเรียน
ห้องหมู่เรากับอีกคนหนึ่งหยอกกัน ก็หยอกคล้ายๆตีหั้นแหละ แต่ว่าก็บ่บ่ได้บ่ได้หยอกหยังหลาย
อ๋อ
ข้อยก็ตี
อ๋ออ๋อ
เราก็หัวคือกันแหละ
ข้อยก็ตีหมู่เด้อตั่ว
อืม เรียนหลายอยู่บ่ลูกหึเรียนหลายบ่
อยู่ลาวก็ตีหมู่เล่น
บ่หลาย อันนี้ก็เว้าเรื่องตีอยู่เนาะเฮือ
แล้วก็บัดนี้ยอ่ายามมื้อแลงเรียนเรียนแล้วจักโมงหั่นลูก
เจ็ดโมงแม่นสิบเจ็ดโมง
สิบเจ็ดโมง
ประมาณห้าโมงนี่แหละ
สิบเจ็ดโมงก็แม่นห้าโมงเนาะ
โดย แล้วเลิกเลิกเลิกห้าโมงตลอดหั้นแหละ
อืม แล้วแล้วอันเรียนแล้วแล้วเฮ็ดหยังต่อลูก
กินของกิน ก็คือขนมนี่แหละ
กินของว่าง กินของว่างเขาเอิ้นของว่าง
เออ ของว่าง
กัสกุดบ่อ๋อ
เออกัสกุด
บัดบัด บัดแล้วแล้วเป็นเฮ็ดหยังต่อบัดนี้หลังจากห้าโมงแล้วกินของว่าง
ก็ แบบถ้าเกิดจะออกจากอะนะนะต้องจดก่อนว่าจะอยู่เอ่อแบบอยู่กับคุณครูคนใดนี่แหละเพราะว่ามันจะเป็นการเรียน devoir หรือว่าก็แบบ
อ๋อ
เรียนการบ้านที่ในครูเอามาให้ถ้าเกิดบ่มีก็เฮ็ดหยังไปท่าอ่านหนังสือ
มีมีคนพาเฮ็ดแม่นบ่ลูกการบ้าน
ก็มีหลายคน
อืมเฟิร์สเข้าใจบ่ล่ะลูก
ก็เข้าใจเราก็ตามหมู่ทุกเราตามหมู่ทุกครั้ง
อ๋อเสเบียงเสเบียงลูก
ถ้าเกิดเขาบ่เป็นเราตามหมู่แหละ
เสเบียง
ก็บอกมันก็บ่เข้าใจว่าเฮ็ดหยังนั้นเนาะ
โว้ย
อืม ดีดีลูกดีหลายดีหลายอ้ายเข้าใจขึ้นบ่อันที่ว่าลูกอันไปเรียนกลุ่มใหม่นี่
ส่วน ก็เข้าใจขึ้น
เพราะว่ากลุ่มนี้แม่นได้ภาษาฝรั่งหลาย
อืมโดยหลายๆ ส่วนเอ่อเวลาเราเรียนอ่าการบ้านแล้วหั้นนะก็เขาเจ้าก็ให้ไปเก็บกระเป๋าแล้วจั่งอันก็มาเอาโทรศัพท์
อืม อืมแล้วก็
เอาโทรศัพท์ก็โทรหาแม่อิหยังก่อนหรือว่าโทรหาไปแล้วก็กินข้าวไป ก็คือเวเอาโทรศัพท์แล้วนะอีกห้านาทีแหละเขาเจ้าจะเอิ้นให้ไปกินข้าว
อืม โอ้
แล้วจากนั้นก็แบบเฮ็ดหยังก็ได้ตอนกินข้าวนี่ลมโทรศัพท์หรือว่าเว้าอิหยังก็ได้
สิบ
แต่ว่าห้ามเว้าดังก็พอ
อื ม อ่า เดี๋ยวก็
ฟังเพลงเบิ่งการ์ตูนอิหยังก็เฮ็ดได้
ให้ให้ภายในจักชั่วโมงลูกยามมื้อแลงเพิ่นให้เล่นโทรศัพท์ได้
อ่าประมาณบางเทื่อก็ให้เล่นตอนแล้วเลยแหละ ตอนแบบตอนเก็บกระเป๋าแล้วเลยนะแล้วก็มาเอาเลยก็ได้ หรือว่าเขาเจ้าถ้าเกิดเป็นกฎแท้ๆนะเขาเจ้าให้เล่นประมาณอ่าสิบสิบเก้าสิบเก้าโมงหรือว่าประมาณเอ่อหกหกเจ็ดโมง
เจ็ดโมงสิบเก้าโมงเป็นเจ็ดโมงแลง
เจ็ดโมง เดี๋ยวเจ็ดโมงอ่าเจ็ดโมงเช้าห้านี่แหละเขาเจ้าจะให้เลยเจ็ดโมงเช้าห้าถ้าเกิดแล้วแต่พวกเขาเจ้าอยากแบบเสียเวลาไปห้องอื่นเขาเจ้าก็ให้เลยนี่แหละ ให้แล้วให้เลยตอนไปดูว่าแล้วแหละ
อืม แล้วแล้วบัดนี้เขาเจ้ามาเอาอั่นโทรศัพท์ยามมื้อแลงจักโมงลูก
อ่ากะประมาณอ่าแปดโมงสิบห้าแปดโมงสิบห้าเขาเจ้ามายึดบ่ได้ยึดดอกเขาเจ้าบ่ได้มาหยิบเอาเลยได้เขาเจ้าเอิ้นมาให้เอามาคืนในอันนั้นเลย
อืม อืม มีมีคนมาเก็บเอาบ่โทรศัพท์หั่นลูก
ก็บ่ได้เก็บพวกเขาไปให้เขาเจ้า เขาเจ้าก็เอิ้นว่าของใช้
โอ้
téléphone นี่แหละเขาก็เอาไปให้เขาเจ้าปิดเครื่องหยังก็แล้ว
อ๋อ อ๋อ ภาษาฝรั่งคองเซ téléphone
อืม ranger téléphone
เอาโทรศัพท์ เขา อ๋อ ออกเสียงใหม่ดูลูก
ranger téléphone
อ่าดาก็แม่แม่แม่บ่ได้ภาษาฝรั่งลูก โอ้ เขาเว้าแนวนี้เองเนาะ
ปากแห้ง
อืม
ปากแห้ง
กินน้ำอยู่บ่ล่ะลูก กินน้ำดีอยู่บ่ล่ะอยู่ในโรงเรียน
ก็เขาก็เขาก็เย็นน้ำเทไปเรื่อยๆนี่แหละ
แล้วแล้วมื้อนี้กองติ้นเพิ่นเอาหยังให้กินลูก
อ่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นอิหยังว่าบ่รู้กันว่าเรียกว่าอิหยังหั้นนะมันคิดว่ามันก็แซ่บดีก็ก็กินบ่เบิด
อืม
แต่ว่าเพราะว่าก็มันก็แซ่บหั้นแหละแหมก็พอกินได้
อืม โดย อ๋อ กองต้องอยู่บ่ลูกมักอยู่บ่ล่ะอยู่โรงเรียนนี่
กินให้ขี้ออกเฉย
โอ้อันนี้เนาะก็มักตอนที่ที่กลับบ้านไว้นี่แหละ
<laughs> ก็วางสั้นบาดนี้
เอ้า
<laughs> โอ้ยบ่ได้มักเรื่องการทำการเรียนบ่ลูก มักเรื่องอันนั้นเด็กกลับไว้นี่หว่า
มันก็ปกติหั้นแหละแหม มันก็เรื่องปกติ
โอ้ย
ส่วนสิ่งแนวมักก็คือกลับไว้นี่แหละ มักมักเรื่องกลับไว้แต่ว่าข้อเสียก็คือแบบ
ว่า
เขาเจ้าเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนวิชานะแบบให้เฮาให้เฮากินข้าวได้แค่สองโมงสามสิบนาทีให้ให้ฮอดสองโมงเอ่อห้าสิบห้าแต่ว่าเฮาบ่เฮ็ดตามนั้นเลยเฮาบ่เฮ็ดกฎนั้นเพราะว่าคนอย่างเฮานี่นะกินข้าวช้าแบบกินข้าวช้าเดะ
อ๋อ เพราะว่าอ้ายอันนั้นแขวอ้ายมีเหล็กเด้ลูก
อืม
อ้ายก็เลยค่อยๆย่ำ
ก็แบบเฮาเลยบ่เฮ็ดตามกฎนี้ก็เลยคัดวิชาที่วิชาที่พวกเจ้ามาให้เฮาไปไว้เนี่ยคือ กับห้องห้องสังเกตอาห้องหลักเฮาเลย
โอ้
ส่วนวิชาอื่นก็แบบห้องห้องอ่าวิชาฟองไซนี่แหละเรียนกับพวกเรียนกับพวกคนอื่นแหล้ว
ถ้าเพิ่นเห็นได้เขาสิกลับมาห้องเก่า
อีก
คันคัน
อีกสามเดือน
คันภายในสามเดือนนี้ถ้าเฟิร์สเฟิร์สแบบว่าได้ภาษาฝรั่งหลายนะเฟิร์สจะได้กลับมากลุ่มเก่า
เฟิร์สบ่ดีใจบ่ดีใจ อยู่ห้องเก่านี่แหละดีละ
เอา
ก็เสียห้องเรียนเลยใจว่าบ่ดีใจ
ก็ก็บ่ก็เขาก็มักห้องห้องใหม่ได้ไหมเขามักห้องใหม่กว่า
สิสิ ดีแม่นบ่ลูก
เออ คือแบบเวลาแบบเลิกเรียนนี่อย่างนะเขาเจ้าเรียนสองชั่วโมงวิชามันก็ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเขาบ่ได้แบกกระเป๋ายังออกไปห้องนี้
อืม
ถึงแม้จะเรียนวิชาเดียวสองชั่วโมงก็ตาม
เพราะ อ้าวอืม เขาเขาเรียนภาษาฝรั่งให้หลายบ่ลูก
โดย
อืม
บางอันเขาก็เรียนบ่ได้เด้
มาค่อยๆ ลูกค่อยๆ ถ้าบ่เข้าใจก็ถามเพิ่นเด้อ
โอ้
ถ้าบ่เข้าใจก็ถามเพิ่น ถามครู
โอเค
อืม
เฮ้ยเขาลืมไปเขาหยิบอีหยังมานำวะเขาจำเขาหยิบอ๋อเจอละน้ำผึ้งตอนกินตอนเช้านี่แหละที่เขาบอกว่าเขาหมัก
เอา แบบใดลูก
นี่ห่อไว้ เพราะว่าตอนอาทิตย์ที่แล้วออกมาหั่นนะมันทะลุ
เอาบ่
อืมทะลุมันเหนียว
เดี๋ยวไปตลาดนี่ก็ไปซื้อแหละลูก
เขาได้ไปตลาดไปซื้อของ
ไปซื้อของนี่แหละใส่แบบใดเอามาให้แม่เบิ่งดู เอามาใกล้ๆเบิ่งดูลูก
เป็นรูปคล้าย
เอามาใกล้ๆเบิ่ง
เป็นรูปคล้ายน้ำผึ้งนี่แหละ
เอามาใกล้ๆกล้องดูลูก
โอ้โชคดีที่บ่แตก นี่เด็
อ๋อ เอาแบบไปเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมีขายมีขายอ่าแบบ
มองบ่เห็น
แบบนี้ อ่าเห็นละเห็นละลูกเห็นละ
โอเค มองกล้องมองเห็นละ
เออกล้องเห็นละลูกอืม
โอเค
ของสินัว
มองแม่ของซีนัว
แม่นมันถือเกี่ยวกับจัง
อ่า เอ้ยเฟิร์นมักบ่แบบนี้อ้าย
ด้วยกินกับข้าวจี
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบไว้เด้อลูกเด้อเดี๋ยวไปนี่แม่ไปซื้อให้
โอเค
ข้าวกี้อ้ายกินข้าวกี้อยู่ใดเอาข้าวกี้อ่อนหรือข้าวกี้แข็งเขาให้กินหั่น
ออน ออน บางเทื่อก็ให้ออน บางเทื่อก็ให้แข็งกับบ่แข็งหลาย
อืม
มักอ่อนๆมากกว่า
พออ้ายแขวอ้ายมีเล็กเด้ลูกต้องค่อยๆกิน
หมองนี้ออกไปละซีหนึ่ง อันนี้ยังบ่ออกแข็งพอ
อืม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 
ต่อไป
ได้
ส่วนอ่าอย่างว่าส่วนตอนเช้าก็กินตามปกติแค่แหละ
ตื่นตื่นจากโมงบัดนี้ตอนเช้าน่ะลูกลืมถาม
ตื่นประมาณหกโมงห้าสิบ
โธ่
หกโมงห้าสิบแบบเก็บบอลใส่เครื่องแล้วก็ใส่เครื่องใส่เครื่องลงมากินข้าวได้
แม่นบ่ แล้วแล้วบอนที่นอนนี่เขาเจ้าให้เฮาเก็บเองแม่นบ่ลูก
บางเทื่อก็บ่ต้องเก็บบ่ต้องเก็บก็ได้ เพราะว่า เอ่อเราก็มานอนต่ออยู่แล้วก็บ่ได้เก็บอิหยังหลายถ้าเกิดอยากเก็บก็เก็บ ส่วนตอนตอนสุดท้ายแบบตอนที่จะตอนที่จะกลับบ้านหั้นนะตอนที่จะกลับบ้านวันศุกร์หั้นนะเขาเจ้าต้องมีการทอดผ้าปูที่นอนผ้าผ้าห่มมีหยังต่างๆนี่แหละปกปอกหมอนนี่นะบ่ต้องทอดก็ได้
อืม ให้
ส่วนเอ่อปอกซบเอ่อ โซผ้าห่มนี่แหละ ถอดออกตากไว้ขี้ฝุ่นเดี๋ยวขี้ฝุ่นติด ถอดออกปะไว้เบิด
อืม
ส่วนผ้าห่มก็เก็บ
อ้ายอ้ายทอดเองหวะ
เออถอดเอง
อืม
ใส่ก็ใส่เอง
อืมอืม
ซบผ้าปูที่นอนน่ะก็ดึงออก เอาไปตะเอาไปแขวนไว้
โอ
ขี้ฝุ่นเลยเดี๋ยวยังดอก
้
คือตอนแล้วตอนกับนี่ละกาแบบเขาก็ทอดเครื่องนี่อย่างไว้ใส่เบิดเลย
อืมอืมอืม
ก็มีการบ่พอนำแดะ
อืม
ของบ่พอนี่แหละ นิดนึง แต่ว่าก็ใส่ได้
อืม
ส่วนเสื้อนอนนี่อย่างไรก็ใส่เทื่อสองมื้อก็บ่มีหยังหลาย
เหรอ อ๋อแล้วก็
ส่วนตอนจะนอนก็มีการเล่นกับหมู่นิดนึง
อ๋อแม่นบ่
หมู่บ่พอใจแบบเล่นแค่นิดเดียวก็บ่พอใจอหย่างแบบนี้แหละ ก็เลยเล่นต่อให้อีกสักห้านาที
อืม เอาบุ
อืม
มีจั่งซั้นอีกบ่หมู่ก็ได้
เอ้าก็บอกว่าบ่พอใจ เลยเล่นให้อีกสักห้านาทีก็แบบนี้แหละ
อ๋อ
จากนั้นก็หยุดเล่นแล้วก็นอน
อ้ายไปชวนหมู่เล่นเกมพร้อมบ่นี่ลูก
บ่ได้สวน
ไปชวนหมู่ติดเกมนำบ่อ้ายนี่
บ่
อืม เอาขอบใจหลายๆเนาะที่มาแชร์ประสบการณ์เนาะอ้ายเฟิร์สเนาะ โดย
โดย
ฟังจากปากนักเรียนฝรั่งเศส ลูกชายไปอยู่โรงเรียนกินนอนกะซั้นก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบใจหลาย ๆ ที่ติดตามสาวลาวนะขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ ที่ติดตามสาวลาวอยู่ในฝรั่งเศส เป็นไดกะอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้เด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ ขอบใจหลาย ๆ ทั้งชาวลาวชาวไทยและก็ชาวยุโรปเด้อค่ะ ขอบใจหลาย ๆ บ๊ายบาย
เอ้า